ขั้นแรก มาดูวิธีการเอาเมนูให้แขกกันเถอะ ร้านอาหารบางแห่งอาจมีการจัดเมนูบนโต๊ะอาหารไว้แล้ว ถ้าเป็นกรณีนี้ให้แจ้งแขกได้เลยว่า Here's menu. แต่ถ้าคุณต้องเอาเมนูให้แขกด้วยตัวเองแล้วแล้วก็ ไม่ว่าคุณจะยุ่งมากแค่ไหน ก็ควรเอาเมนูให้แขกอย่างเหมาะสม เพราะแขกทุกคนสมควรได้รับความเอาใจใส่จากพนักงาน อย่างแรกเลย เมนูจะต้องสะอาด ปราศจากฝุ่นและคราบสกปรก ถ้าจำเป็นให้ใช้ผ้าขาวบริการหรือผ้าเช็ดทำความสะอาดเมนูให้เรียบร้อยก่อนนำไปให้แขก ถือเมนูให้เรียบร้อยและดูดี ไม่ใช่หนีบไว้ใต้รักแร้ แต่ให้ถือไว้บนมือ ถ้าพนักงานต้อนรับพาแขกมานั่งเรียบร้อยแล้ว และคุณพบแขกเป็นครั้งแรก อย่าลืมกล่าวคำทักทายแขกด้วยนะคะ ในกรณีนี้สมมุติว่าเป็นตอนเย็น มีแขกผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคน ให้กล่าวคำว่า Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to มงกุฎทอง Restaurant. Good evening, ladies and gentlemen. Welcome to มงกุฎทอง Restaurant. เอาเมนูให้แขกผู้หญิงก่อนเสมอ ถ้าเมนูมีหลายหน้าต้องกางเมนูให้แขกดู โดยเริ่มจากคอร์ส starter เสมอ โดยกล่าวคำว่า สำหรับแขกผู้ชาย Here is your menu, sir. สำหรับแขกผู้หญิง Here is your menu, madam. ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ สำหรับเด็กผู้หญิงหรือเด็กสาว Here's for you.